เลยเข้ามาเลยเข้ามา วอลหนึ่งเรียกวอลสองประกาศให้โลกรู้ ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน สวัสดีสวัสดี คนแรกครับ สวัสดีพี่เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลครับ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีคุณจรนะฮะ
สวัสดี สวัสดีฮะ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ไลฟ์นะฮะ คิดไม่ทันก็นะฮะไว้ก่อนนะฮะ
นะฮะ
ออกมาสัมภาษณ์ก่อน อ้าวคุณจร BBTV นะฮะ
นะฮะ
รอเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง
รอเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึงสวัสดีทุกคนเลยนะครับ พี่เข้มหัสวีทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โอครับ อันนี้น้องเปลี่ยนชุดก่อนไหมอ่ะพี่โอ
น่ารักรอบที่ร้านขอบคุณครับ ประกาศอะไรคะ ประกาศครับประกาศ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเฮ้ยสรุปว่ามันดังจริงนี่ห่าเลยนะ
ดังจริงแต่ไม่ได้โกรธ
อ๋อมันใช้ได้ปะ
ใช้ได้สิของจริงนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อความจริง
ลองเช็คไหมเช็ควันไหม
เป็นไงคะทุกคนวันนี้
เช็ควัน
ชุดเป็นไงคะ
สวยไหมวิบวับวิบวับ
เออ แน่นอน
วันนี้ก็
เล่นไฟ
มีบัตรเหลือไหมครับ บัตรอะไรฮะ
ไอ้นี่ไงงานแฟนมีตของเรา
แฟนมีตของสามีชั่วคืน
ใช่แฟนมีตก็คือ
บัตร
ตอนนี้ยังเหลือซูมยังรับได้อีก
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดา
ยังรับอยู่พี่เข้มมาไหมฮะ พี่เข้มสนใจบัตรซูมไหมครับ บัตรละ12,000 ครับผม
ช่วยเพื่อน
ฮะ
แพงกว่า VIP นะ
แพงกว่าพี่ก็
สำหรับเพื่อนมันเป็นราคาเพื่อน
ราคาพิเศษ
ใช่
ราคาพิเศษนะฮะ พิงพลอยสวยไหมพี่เข้มหัสวี
เลยขอบคุณมากใครไม่ชมเลยแต่ขอบคุณไปแล้ว
ขอบคุณครับ พี่เข้มเขาก็หล่อไง พิงพลอยน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก Hello Hello วันนี้ก็ได้มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งจากที่เราแทบจะไม่ได้เจอกันเลย
พี่ยูโรประกวดอะไรคะ
พี่ยูโรประกาศอะไรคะ
ราคาพี่น้องราคาเพื่อน
ยูโรสวย
ยูโรสด <laughs> ได้ไง
ก็บ้า
ต้องให้
ไม่เกรงใจประภาวดีชาญสมรออนซอนอีหลีเลย
พี่กุ๊กกิ๊กมาแล้ว
เว้าอีสานแน่เอาเว้าดูลองบอกเบิ่งสวัสดีพี่น้องชาวอีสานทุกคนเด้อครับ
ออีสานแน่ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีค่ะพี่น้อง
ว้าว สวัสดีค่ะพี่น้อง
ชาวอีสานทุกคน
ชาวอีสานทุกคน
คิดถึงทั้งคู่พี่กุ๊กกิ๊กว่าขอบคุณหลายๆ
คิดถึงขอบคุณหลายๆจ้า
คิดฮอดคือกัน
คิดฮอดคือกัน
คิดฮอด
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 เออคิดฮอดคือกันแมน
คิดฮอดคือกัน เออ
คิดฮอดคือกัน
คิดฮอดคือกัน
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับ
มื้อนี้มาถ่าย MV
เออ พอได้พอได้พอได้
มาได้ เสียชื่อแม่หมดเลย
แม่เป็นคนศรีสะเกษ
แม่เป็นคนศรีสะเกษจ้า
ศรีสะเกษงานคู่ที่รอคอย
พูดว่าได้
โอ้ยน่ารักจัง
เฮ้ยรอดูเลยนี่ก็ยังดูเหมือนกันแต่ยังถ่ายไม่เสร็จเลยนะ
ยังถ่ายไม่เพิ่งถ่ายไป3ซีนเองนะฮะ
อยากดูแล้วแต่ยังถ่ายไม่เสร็จเลย Hi ทักทายแฟนต่างประเทศหน่อย
อ้าว hi
Hi hello
hello good afternoon
evening แล้ว
ฮะ
afternoon ใช่ถูกแล้ว เออตอน คิดว่าตอนเย็น
Evening มันกลางคืน
<laughs> คิดว่านี่มันเย็น
Good afternoon everybody.
Everybody.
Everybody you so cute. Is thank you thank you very much.
<laughs> Thank you.
เป็นแฟนกันเหรอครับ
เขาชงเก่งนะคนเนี้ยโอ้โหทุกคนไลค์ปุ๊บขึ้นมาเลยอะ
ไม่เขา โอ้โห
MV อะไรคะวันนี้
MV ชื่อเพลงว่า หยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บอ
ได้บอ
ได้บอคนละเพลง
เออ คนละเพลงคนละเพลง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้มันขึ้นอย่างนี้ได้แล้วเหรอว่าแบบว่า แบบอย่างเงี้ย
ตอบกลับตอบกลับเขาซึ่งรู้ไหมภาษาอังกฤษเขาอะไร reply
reply แบบ
you know is a reply
โอเค I know
is a reply is a comment จิ้นอะ
จีนะ <laughs> ชอบชอบ speak French โอ
The Big Fan R R B C D E S C R
้ no บองชูบองชู
A B C A B C ภาษาฝรั่งเศสนะเมื่อกี้
พูดภาษาได้ รอจริงเหรอเฮ้ยเลิศ
จริง R B C D E S C R ผมท่องได้แค่นี้เพราะว่าผมเคยไปเรียนฝรั่งเศสมา
สุดยอดมาก พี่ตั้มสวัสดีครับ <laughs> พี่ตั้ม
พี่ตั้มสวัสดีครับ พี่บีชิโนริสวัสดีครับ
พี่บีสวัสดีค่ะ
เล็บสวยเนาะ
วันนี้เราก็
อ่ะโป๊ะโป๊ะ เอาเฮ้ยพี่เข้มบอกว่าอะไรเมื่อกี้
อ๋อเป็นไมค์ อะไรนะ เอาใจช่วยนะ
เอาใจช่วยนะขอบคุณครับพี่เข้มครับ เข้าใจครับเข้าใจ
เออ
เข้มชงเก่งเกิน ชอบป๋านิน
ป่านิน
ปะอ้าวคุณไม่รู้จักป๋านินเหรอเคยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ
อ๋อค่ะ
<laughs> ไม่ว่างไม่ว่าง เพื่อนไม่ว่าง เพื่อน คิวแน่น
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนก็ว่างแล้ว
แล้วเพื่อนก็ว่างแล้ว คู่นี้น่ารัก ผมชิลไปไหมผมไลฟ์ชิลไปไหม
เอ้ยสบายสบาย เป็น feel เพื่อนเราเก่ง
เพื่อนเราเก่ง ขอบคุณนะเพื่อนที่เข้าใจกันเสมอมานะครับ คิดถึงนะครับ พี่ยูโรเป็นคนจังหวัดอะไรครับ เป็นคนจังหวัดอุดรครับ EUPINK
ยูพิงยูพิง
ยูพิงแฟน
เออ น่ารัก เข้ม fanboy
เข้ม fanboy คืออะไรอ่ะ
เป็น fanboy ไงแบบว่าเงิน feel ศิลปินมันจะมี fan girl fanboy อะไรเงี้ย fanboy แบบเป็นแฟนคลับผู้ชายอะไรเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวนะโอ้โหไอเป็นแฟนเนี่ยผมถามว่าพี่เข้มว่างเหรอครับ
เออ
อยากรู้แหม อันนี้คือว่างใช่ไหมฮะ เข้มชงขนาดนี้
พี่หมูต้องมาแล้วไหนอะพี่หมูอยู่ไหน
พี่มูมาแล้ว อ๋อถามไม่เฉย
พี่หมูอาจจะแบบติดงานวันนี้อาจจะเป็นแบบคิวพุ่มกับ
อืม ใช่ครับ ก็ ตอบพี่เข้มนะครับว่าขอบคุณที่เข้าใจกันนะครับผม แต่ก็อย่าถามเยอะมากครับ ผมตอบไม่ถูกนะฮะ เป็นแฟนเลยได้เปล่าเอาคู่นี้ จะให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่า พี่ยูโรเรียนจบจากไหนราชภัฏอุดรครับ
มีใครซื้อบัตรยังเนี่ยในเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เออนี่
โอเคอ่ะ
มาทวงถาม
เออถาม
ขายของขายของเลย
ขายของหน่อย
แฟนมีตตอนนี้นะคะก็ มาขายกันสามีชั่วคืน
สามีชั่ว แฟนมีสามีชั่วคืนนะครับ
ตอนนี้บัตรซูมก็ยังเหลือนะแล้วก็ยังรับเพิ่มได้อีกด้วยนะคะทุกคน
บัตร รับเพิ่มได้นะครับสำหรับใครที่อยาก คิดถึงการคิดถึงสามีชั่วคืนนะครับแฟนมี่ก็จะมีอะไรที่แฟนๆได้ดูแล้วจะประทับใจแล้วก็จะเขาเรียกว่าความคิดถึงเนี่ยมันจะ
ใช ยิ่งเพิ่มคือความคิดถึงเนี่ยมันต้องตอบสนองด้วยการมาเจอ
ใช่ครับ
ด้วยการมาดูมันถึงจะหายคิดถึง
ครับซึ่งโชว์ในแต่ละโชว์เนี่ยพวกเราเตรียมมาค่อนข้างที่จะแน่นมากนะฮะ
มีคนอื่นๆด้วยนะ
เต็มที่ แล้วก็มีคนอื่นๆด้วย
ครับมีคนอื่นด้วยครับมี
อันนี้คนอื่นนี้ในนี้เขาแจ้งไหมคะหรือว่าเป็นเกสพิเศษ
แจ้ง
ไม่แจ้งแล้ว
อ๋อแจ้งแล้ว
แล้วครับ
ใช่
แจ้งแล้ว
รับเท่าไหร่พี่เข้มบอกว่ารับเท่าไหร่
พี่เข้มจะเหมากี่ใบ
พี่เข้มจะเหมากี่ใบครับผม
ราชทั้งราชมังคลา
เพราะเดี๋ยว
ราชมังคลานะครับเราไม่ได้ไป
ไม่ว่าง
<laughs> เราไม่ได้ไปนะฮะ
เพราะว่าเหมาพี่เข้มเสร็จแล้วเดี๋ยวงานพี่เข้มมาก็มาเหมาพี่เข้มต่อไง
เออ
เออของพี่เข้มมากลางปีไง
โอเคงั้นพี่เข้มมาเหมาให้หน่อยแล้วพองานพี่เข้มเดี๋ยวผมไปเหมาคืนอย่างเงี้ยเหรอ
กลางปีของพี่เข้มอ่ะใช่
ก็คือช่วยกันทำมาหากินไม่มีคนดูนะครับ
ช่วย ช่วย
อัดยายซื้อขนมได้
ฮะดูกันเองซื้อกันเองดูกันเองนะครับ
หมด
พี่เข้มว่ามารับเชิญหรือเปล่าที่สองอะถาม
เออ
พี่เข้มว่างมารับเชิญไหมครับจะเป็นเกียรติไหมนะ
ดิ เออ
อยู่ไหมอยู่ไหม
Love you love from America thank you and love to from Thailand
แล้วก็ในงานน่ะจะมีเบื้องหลังที่ไม่ได้ออกทีวีให้ดูด้วยทุกคนจะได้ดูแค่ที่นี่
ค่ะ เออ ก็ เบื้องหลัง
ก็เป็น ภาพเบื้องหลังฮาฮาน่ารักน่ารักสนุกสนุก
จริงๆอยากให้มาดูนะเพราะว่ามันตลกมากอยากจะบอกว่าคือในกองของมีแบบเรื่องแบบหลุดอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็เราก็อยากไปดูเองด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกับเราด้วย
ใช่ครับ
เออ
พี่เข้มถามว่าวันที่เท่าไหร่วันที่2นะครับวันที่2เมษายนนะครับ อยากไปดูคู่รักเฮ้ย คู่จิ้นเฮ้ย วันนี้ไม่มีงานเหรอ
กำลังเดินทาง
อ๋อ
กำลังเดินทาง
กำลังเดินทาง
เออคนเลิศนะ
ก็เลยเหงาก็เลยเหงา
ฮะ
เลิศนะคนเนี้ย
เลิศเลิศเลิศ support กันนะ
พกไปไหนด้วยดิ number one
Number one ผู้แสดงอะไรครับวันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับผมของคุณต่ายอรไทยนะครับราชินีดอกหญ้านะฮะ
เออ
เข้มรัวๆเลยอ่ะชอบวันนี้พี่ยู สดใสมากเลยวันนี้มีพี่พิงค์อยู่หรือเปล่าคะอ๋อเขาว่ามีพี่พิงค์อยู่หรือเปล่าคะครับผม
นะ ต้องถามเขาต้องถามเขา
ครับผม
เขาไม่ตอบ
ยูโรอย่าโป๊ะสิ
มือสูไอเค็ม
2 เมษาที่ไหนคะตอนนี้ เปิดขายเป็นแบบเป็นบัตรซูมนะครับดูแบบออนไลน์นะครับ ดูออนไลน์แต่ก็มี
ที่ยังว่าง
จะได้อะไรบ้างพี่บัตรซูม ได้ชมใช่ไหม
ได้ชมใช่
ได้ชมแบบเหมือนกับไม่ต้องออกจากบ้านนะครับดูที่บ้านก็ได้นะครับฟินไปด้วยกันได้เหมือนกันนะฮะ
ได้ชมแบบว่าในไลฟ์ยังฟินขนาดนี้ ถ้ามาอยู่ในซูมกับเรารับรองว่า คูณไปยิ่งกว่านี้ค่ะ
จริงปะ
แล้วเรามีของอันนี้ด้วยนะจูเนียร์
มีของอนุโมทนาไม่ใช่
เพื่อเอาไปสมทบทุนในการบริจาคเด็ก
เนี่ย ขออนุญ
อ๋อ
ด้วย
าตดูสคริปต์นิดนึงนะฮะ
ไม่นี่ส่งให้ดูเป็นทำเป็นคอลเลคชันเลยน่ารักปะไม่เคยเห็นด้วยใช่ไหมสองคนนี้
เออ อุ้ยน่ารักอ่ะ ใช่
ยังไม่เห็น
เอาอันนี้คือของขายเหรอ
ของขาย
ขายในงานหรือว่าขายออนไลน์
ออนไลน์ด้วย
โอ้ยน่าร
อุ้ย
นี่เพิ่งเห็นวันันี้น่ารักปะ
ก นี่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าทุกคนได้แบบมาร่วมซื้ออะไรเงี้ย
อุ้ย เอาให้ดูไหมเนี่ย
ไปดูได้
อ๋อเนี่ยค่ะ น่ารักมาก
เดี๋ยว จะให้แอดมินโปรโมทแล้ว
ทุกคนก็แบบว่าได้ร่วมทำบุญด้วยนะ
เอามา
ได้ของน่ารักน่ารักไปเราก็ได้ร่วมบุญด้วย
อันนี้คือเซ็ต อันนี้เซ็ตนะฮะ
แฟนมีต
ขออนุญาตนะครับ
เห็นปะ น่ารักมาก
จะมีเสื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นเสื้อสกรีนลาย
5 คนเลย
เราห้าคน
โป๊ะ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 โทรศัพท์พี่ตั้ม อ๋อมันซูมไม่ได้นะครับต้องเข้าไปดูเองนะครับเดี๋ยวผม
ค่ะ
เดี๋ยวแอดมิน
แอดมินจะประกาศลิงก์นะฮะ
ค่ะ แล้วก็รอติดตามเนาะว่าแบบว่าของจะมีอะไรบ้าง
แต่ เดี๋ยวบอกว่ามีอะไรบ้างมีเสื้อมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มีกระเป๋าผ้านะครับรวมไปถึง
มีพวงกุญแจด้วยนี่พวงกุญแจชมพรรษาน่ารักไหม
พวงกุญแจ พนกันษา
นี่มีคู่กันด้วย มีหมวก
อันนี้ มีหมวก ละครเรื่องปางเสน่หานะ
<laughs> สามีช่วยคืน
เอาสามีชั่วคืนนะครับโทษผิดเรื่องนะฮะ
โอ้โหรู้จักโปรโมทให้อีกเรื่อง
มีเสื้อ มีพวงกุญแจอันนี้บักกะสะนะฮะ
เออ
จะเป็นแอลกอฮอล์
มีโอเค
มีแล้วก็มีเซ็ตพวงกุญแจด้วย
แล้วรูปเสื้ออะไรหรอคะ เป็นเสื้อสกรีนเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้ค่ะ 5 คนเนาะ เป็นขาวดำ น่ารักมาก
จองเสื้อแล้วค่ะสุดยอดมากเลยครับจองนะครับแต่ไม่มีนะฮะ
เลิศมาก
ให้เปิดให้จองเฉยๆนะครับแต่ไม่มีขายนะครับจองแบบเหมือนกับสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกเฉยๆนะฮะ
มาได้สิได้จริง
เอาได้เหรอ
ได้จริง
อ๋อนึกว่าทำเอาสนุกเฉยๆ
นี่คนหนึ่ง พวงกุญแจน่ารักมากเลย นี่ห้อยมันแบบเป็น feel แบบแฟนเกาหลีมากอะดิดูสิทุกคน
ไปเกาหลี
เนี่ยน่ารัก อยากได้เองเลย
เพราะว่าแอดมินเราเป็นคนชอบผู้หญิงเกาหลีไง
แอดมินเราเป็นติ่งเกาหลีแอดมินคือใครฮะ
น่ารักอ่ะ อยากได้หมดเลย อยากได้เองแล้วทุกคน
อยากได้ก็กดจองสิ
เสื้อน่ารัก
กดจอง
อยากได้ก็จองสิ
ไม่จองเราจะเอาฟรี
ว้า คุณอย่าใช้สิทธิพิเศษในการแสดงเรื่องนี้มารับของฟรีนะ
อ๋อ เฮ้ย ไม่ใช่เราไปเอาก๊อปปี้จากเขาอีกที
เอาเหรอ
แย่กว่าอีก
โอเคนะครับในโอเค
นี่เขาถามว่ามีพวงกุญแจรูปธงไหม
ในนี้ขายราคา199นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำก๊อปปี้ขาย99 บาทติดตามใน Instagram
แพงมาก เอาเงินมาทำบุญกัน
กอบแล้วกอบอีก
อ๋อซื้อได้ที่ไหนอะคะซื้อได้ที่
เดี๋ยว
เดี๋ยวแจ้งทางไหน
ทางไลน์ทางบ้านคู่บ้านพิงพลอยบ้านยูโร
บ้านพิงพลอยแล้วก็บ้านยูโร
ยังไงก็รอ
ใช
นะครับ
ติดตาม
่
ไปติดตามใน
ชม
Instagram ของบ้านพวกทั้งพิงพลอยแล้วก็บ้านของน้องยูโรด้วยนะฮะ มีเสื้อแฟนคลับพี่ยูโร
Hi, good afternoon
Hi good evening everybody จะจองแล้วค่ะสุดยอดมาก
everybody <laughs> ฉันชอบ everybody มาก
Hi from Canada
เออ Hi
รอชม MV นะคะครับผม
รักทั้งคู่
ฝากติดตามด้วยครับเป็น
มีคนพิมพ์มาเอาก๊อปปี้ค่ะ
เอาก๊อปปี้ค่ะราคาจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะแต่ว่าเงินเข้าผม 100% แต่ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อกับ Official เนี่ยคุณจะได้บุญเพราะว่าเราจะเอารายได้ไปทำบุญนะครับ
เราไปทำบุญด้วย ใช่
แต่ถ้าซื้อกับยูโรคือเงินเข้ายูโร 100% นะครับแต่ราคาลดครึ่งหนึ่งให้คุณเลือกเอาว่าคุณอยากได้บุญหรือว่าคุณอยากประหยัดนะฮะ
ถ้าเป็นยูโรยูโรจะเลือก
เลือกประหยัดครับผม
วันที่เรา
เอ็นดู
meeting อ่ะจะมีประมูลของจะมีประมูลเสื้
อ๋อ
อสามีกับเสื้อภรรยา
เอาเสื้อตัวนั้นเหรอครับ
ใช่ที่เราใส่กันนั่นแหละ
อ๋อ
ประมูลนะครับเริ่มต้นที่5 บาท
เอาไปทำบุญทั้งหมดเลย
Can you call my name Lesaman ยูโรน่ารักพิงพลอยสวยขอบคุณครับ
เออ <laughs> เออดีเนาะยูโรน่ารักพิงว่าสวย
พี่ยูโร kiss พี่พิง please เอ้าแฟนคลับขอมาแบบนี้แล้วอ่ะ ผมทำเพื่อแฟนคลับนะครับผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับ เธอทำเพื่อแฟนคลับปะ
ไม่ได้นี่มันจงแจ้ง
เอาละ
ไม่ได้เออ
เอาละ
ไอ้บ้า
อืม
ยูโรคำเอี่ยมเอี่ยง
โหวต Kazz Award สามีชั่วคืนกันดีเออใช่ตอนนี้เขาก็มีกำลังโหวตเหมือนกัน้
คือ แล้วอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี แคส
ตอนนี้
Kazz
อวอร์ด
เป็นอันดับหนึ่ง
Award นะครับ
ใช่
ใช
บวช
่
ครับผม
ต่อไปเผื่อจะไปงานคู่กันต่อ
โอ้อยากไปอ่ะทุกคนอยากไปอ่ะ
อืม
ไม่ถ้าไม่โหวตโหวตเองแล้วนะพี่ตั้มยืมโทรศัพท์หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์ โทรศัพท์ชาร์จกันเถอะ
นี่โทรศัพท์อยู่ใกล้ๆพอดีอุ้ยอยากไปแล้วตื่นเต้นเลย เราต้องได้ไปคู่กัน
ครับ
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เจอกัน นะครับเจอกัน
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ โหวตเหรอ
ครับโหวต
สามีชั่วคืนให้กับทีมสามีชั่วคืนของเรา
บวชต่อ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งของสัปดาห์
โอ้
อันนี้เขาโหวตกี่สัปดาห์คะ
ไม่รู้เลย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ถึงเมื่อไหร่ไม่แน่ใจ แต่ต้องแต่เป็นที่หนึ่งมาเรื่อยๆปกติ
อ๋อก็ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวขายเสื้อจะขายเสื้อได้แล้ว
ขอบคุณ ทุกคน ขายเสื้อ
แต่จะได้ไปโหวตก่อน
เอางี้
พี่ยูโรจะไปทำ
ถ้าสมมุติว่าไม่อยากทำบุญถ้าไม่อยากทำบุญนะครับซื้อกับผมแล้วผมจะไปโหวตตัวเองนะฮะ
พี่ยูโรจะไปทำครึ่งหนึ่ง พี่ยูโรเป็นครึ่งหนึ่งพี่ยูจะไปก๊อปปี้ได้
เร็วมาก
เออ มีคนขอไลน์ด้วย
ขอไลน์กรุ๊ปเปล่า
อ๋ออะไรกู
โลกเอียงอ๋ออยู่โลกเอียงเหรอขอโทษครับขอโทษ
เราเอียงเออ เขาเต็มฟิล์มเขาเต็มฟิล์ม
เดี๋ยวเซลสิ
โปรทุกสัปดาห์เลยค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเลย เอาแล้วนะ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายต่อซ้ำหน้าซ้ำตา
โอเค ก็ไปถ่าย MV ต่อแล้วนะครับก็เข้ามาทักทายกันเพราะว่าวันนี้ก็เหมือนได้มาเจอกันนานมากๆแล้ว
เหมือนได้มาเจอกันนานมากๆแล้ว
ครับ นานมากๆแล้วที่ไม่ได้เจอ
พูดอะไร เออวันที่สองซื้อบัตรซูมได้
ไม่ วันที่2ซื้อบัตรซูมได้เลยครับ
เอ้ยบัตรวีบัตร ที่ดูสด
Normal seat
ยังเหลืออยู่เพราะว่ามันมีคนหลุดจองมา10 ที่
อ๋อมันมีหลุดจองนะครับ normal seat เหลือตอนนี้เหลือ10ที่อะครับ
ประมาณ10ที่ใช่
เหลือ10ที่นะครับ
รีบเข้าไปจองได้เลย
ครับผมวันนี้ก็อาจจะพูดผิดๆเพี้ยนๆบ้างเพราะว่าผมไปโตเมืองนอกไง ในการจัดไวยากรณ์อ่ะมันจะสลับกันไงแบบ
อ๋ออ๋อ
ไปได้แล้ว
เป็น feel เป็น feel ไปไปไป
อ่ะ
ไปได้แล้ว
ไปเชิญครับ
เดี๋ยวสัปดาห์เราเจอกันนะคะ
อ่ะยูโรอยู่ต่อได้
บ๊ายบายอ๋อยูโรได้เดี๋ยว
เชิญ
ไปที่ไปกับ
ไปก่อน
ครับเชิญ
ลูกไป
ผมอยู่ต่ออีกสัก5
บาย
นาทีนะฮะ พี่พลอยสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะฮะขอบคุณครับ พี่ยูโรคะ เอาละครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เข้ามาคุยกันหลายๆคนคิดถึงคู่ของเรา
เก็บของ
ไปใครขึ้นรถตู้รถตู้มันขวางอุปกรณ์ไฟอยู่
ไปเลยใช่ไหมฮะโอเคครับ
ไปเลย
สวัสดีครับ
แล้วเสื้อผ้าของพวกพี่นะครับ
ชุดนี้เลยชุดนี้เลยค่ะไม่มีเปลี่ยนอ๋อเสื้อผ้าในนี้เนี่ย standby เขารอเก็บอย่างเงี้ย
โอเค
우리 신대 하나마나 하나지대 가나 호시야 김지매.